สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับเฮียจรันนะครับ ในช่วงของ CEO Review นะครับ วันนี้เราพามาดูรถอะไรกันเดี๋ยวเรามาชมนะครับ วันนี้พามาดูแคปเตี้ยนะฮะเฮียไม่ค่อยได้รีวิวแคปเตี้ยให้ดูเลยนะฮะมาดูแคปเตี้ยว่าโอเคเรามีแคปเตี้ยกี่คันน่าใช้แค่ไหนปีใหม่แค่ไหน สภาพดีแค่ไหนนะครับ วันนี้พามาดูเจ้า REVO ครับ REVO ตัว cab นะฮะ cab ของเราเนี่ยจะปี 19 ปี 20 ประมาณนี้เลยครับ ใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้พามาดู 4 คันนะฮะ4คันเนี่ยเดี๋ยวพามาชมครับว่าแต่ละคันเนี่ยมีจุดเด่นนะฮะอย่างไรสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มต้นด้วยคันแรกคันนี้เลยครับ คันนี้ครับผมคันนี้ตัวปี 2021 กันเลยทีเดียวนะฮะหน้าใหม่โฉมปัจจุบันนี้เลยนะฮะหน้าตาเนี่ยอาจจะเป็นตัวใหม่แล้วนะฮะกระจังหน้าเนี่ยได้เป็นดำเงาแล้วก็ ครอบด้วยโครเมียมนะฮะเป็นคิ้วด้วยโครเมียมอีกทีหนึ่งดูสวยนะฮะ หน้าใหม่ดูหล่อนะฮะดูหล่อดูดีเลยคันนี้สีเทาเข้มนะฮะไฟหน้านี่ยังใสสวยเลยนะฮะข้างหน้านี่ริ้วรอยอะไรน้อยมากๆนะครับ ด้านหน้านี่ เราส่องเข้าไปในแผงแอร์แผงหม้อน้ำอันนี้ยังดูดีทั้งหมดนะฮะไม่มีกระแทกไม่มีโดนอะไรมาเลยนะครับครับผมไล่กันไปครับว่าโอเคสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ คันนี้นะครับรถสีเดิมๆเลยนะครับรถสภาพสีเดิมกันทั้งหมดนะฮะสีเดิมทั้งคันบางๆทั้งคันริ้วรอยอะไรนี่ ไม่มีนะฮะ ได้ ล้อแม็กขอบ18นะฮะพร้อมยางใหม่นะครับ255 50 15 255 55 18นะฮะ255เอาใหม่ได้ไหม เพี้ยนหมดเลย อ่ะโอเคมาดูครับผมว่าด้านข้างเป็นอย่างไรนะฮะสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ด้านข้างเนี่ยสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับบางๆทั้งหมดเลยนะฮะ สีสวยงามทั้งหมดริ้วรอยอะไรเนี่ยไม่มีกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ได้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กพร้อมยางใหม่นะครับ25 255 50 18นะฮะล้อลายเวลนะครับสวยงามกันเลยนะฮะ โอเค มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังคันนี้นะครับ กันชนท้ายไม่ได้มีอยู่แล้วตามในรุ่นของเขาเลยนะฮะฝาท้ายนะครับ ไม่มีทำไม่มีอะไรนะครับ ดูข้างในให้กันเรียบร้อยแล้วนะฮะข้างในก็สภาพดีกันทั้งหมดนะครับ ท่อไอเสียเดิมๆไม่ได้ตัดแต่งมาไม่ได้ ตัดท่อแคทมาหรือว่าไม่ได้แต่งท่ออะไรมาแต่อย่างใดนะครับท่อเดิมนะครับ ยางอะไรยังได้ใหม่อยู่นะครับยางอะไรยังได้ใหม่อยู่ของเดิมๆยังห้อยอยู่เลยนะครับแถบนี้เหมือนกันนะครับ สภาพเดิมๆทั้งหมดนะฮะเดิมๆทั้งหมด ไล่มาดูกันแถบขวานี้นะครับว่าโอเคสภาพเป็นอย่างไรนะฮะดูให้เรียบร้อยแล้วก็คือเดิมทั้งหมดเลยนะครับรถสภาพดีมากครับนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องนะฮะมาไล่ดูห้องเครื่องกันบ้างว่าสภาพเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะน็อตฝาโปรงไม่ถอดกาวฝาโปรงอยู่ครบเรียบร้อยติ๊กเกอร์นะฮะติ๊กเกอร์ฝาโปรงก็อยู่ครบนะฮะคันนงคันหน้าอันเนี้ย ครบเรียบร้อยนะฮะไม่มีโดนไม่มีอะไรไม่ถอดนะฮะไม่ถอดไม่ทำสีไม่อะไรมาแต่อย่างใดนะฮะ รถปี 21 ฮะตามเพจก็คือ 21 แท้เลยนะครับ ห้องเครื่อง standard สวยตัวนี้มี ABS เรียบร้อยนะครับมาดูภายในนะครับภายในว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ หลังคาสวยใสครับผมนะฮะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับเกียร์เดินหน้า 6 speed เกียร์ manual นะครับ เลขไมล์ 64,000 กว่าโลนะครับคันนี้เลขไมล์ 64,000 กว่าโลนะครับ กุญแจรีโมท 1 ดอกนะครับ รถปี 2021 นะฮะปี 2021 เจ้าของเดียวเจ้าของแรกเจ้าของเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 509 นะฮะ 500,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 500,000 กับ 9,000 บาทนะฮะที่เลขไมล์ 60,000 กิโลได้ล้อแม็กได้ยางใหม่ครบเรียบร้อยนะฮะถ้า ลูกค้าซื้อเป็นเงินผ่อนนะฮะผมลดให้เลย 20,000 เหลือ 489 นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อกับคันต่อไปครับ คันต่อไปเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันกับคันนี้นะฮะเป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยปี 20.21 นะฮะ 20.21 กระจังหน้าเนี่ยจะไม่มีกรอบโครเมียมนะครับ ไม่มีกรอบโครเมียมแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยโอเคไม่ได้มีไฟเลี้ยวนะครับแล้วตัวแก้มตัวกระบะเนี่ยไม่ได้ป่องออกเหมือนคันนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วแต่คุณผู้ชมชอบว่าโอเคจะชอบแบบไหนอะไรอย่างไรบางคนก็ชอบแก้มป่องๆบางคนบอกไม่ดีป่องไปอะไรไปฉันชอบแบบนี้โอเค ตามเลือกเลยครับผมนะฮะว่ากันที่สภาพครับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างคันนี้จะได้ดีตรงที่บอกว่า ได้สีขาวนะฮะสียอดนิยมนะฮะได้ใสได้สวยนะฮะแล้วก็ล้อแม็กเช่นกันล้อแม็กเนี่ยก็จะได้ลายเวลนะฮะยาง 255 50 18 นะฮะยางใหม่ทั้งหมด 4 เส้นล้อแม็ก ลายสองลายนี้เลือกกันเอาว่าโอเคลายไหน หล่อกว่ากันชอบมากกว่ากันอย่างแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนว่ากันไปนะครับ สภาพนี่เม็ดสีนี่ สวยใสดูดีมากๆเลยนะครับ รถนี่ โอ้ ใสมากใหม่มากวิ้งมากครับคันนี้อันนี้ไม่มียิ้มไม่มีอะไรเลยนะฮะเม็ดสีดูดีดูเดิมทั้งคันเลยนะฮะ ขอบกระบะก็ดูดีนะฮะ คันนี้นะฮะคันนี้เจ้าของก็ใส่กันชนท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้จะได้กันชนท้ายด้วยนะครับ ได้กันชนท้ายด้วยแล้วก็ ท่อไอเสียยางอะไหล่นะฮะท่อไอเสียก็เป็นท่อเดิมท่อเดิมยางอะไหล่ได้ใหม่อยู่นะครับของเดิมติดรถอยู่ครบเรียบร้อย นะครับ ข้างท้ายเหมือนกันผมดูให้เรียบร้อยแล้วไม่มีโดนท้ายไม่มีเข้าท้ายนะฮะ เม็ดอาร์คกระบะข้างดูดีกาวฝาท้ายอะไรดูดีทั้งหมดนะครับ ไลเนอร์สวยฮะ สวยเลยครับ ขาวผ่องเลยฮะคันนี้ แถบขวาเหมือนกันนะฮะแถบขวาเหมือนกันผมเล็งให้แล้วตรวจสอบให้แล้วนะครับสีเดิมทั้งหมดสีเดิมไม่มียิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มียิ้มไม่มีอะไรเลยสวยฮะ กาวประตูก็ดีนะฮะ ไปต่อกันที่ห้องเครื่องครับห้องเครื่องว่าสภาพเครื่องจะเป็นอย่างไรกันบ้างน็อตฝาหน้ามีถอดไหมนะฮะคันนี้เช่นกันน็อตฝาหน้าไม่มีถอดนะครับใสๆเหมือนใหม่เลยครับ นะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะฮะกาวหน้านะฮะ ซีลกาวข้างหน้าเนี่ยอยู่ครบเรียบร้อยนะครับ คานหน้าของเดิมน็อตไม่มีถอดนะฮะรูเลอดูดีนะฮะสีสันไม่มีละอองสีมานะครับไม่เคยทำสีไม่เคยกระแทกมาแต่อย่างใดนะครับคันนี้เพจปี 20 เดือนกันยายนนะครับปี 20 เดือนกันยายนนะฮะปีผลิต 20 เดือนกันยา นะครับ อ่ะมาว่ากันตรงภายในครับผม โอ้โห มาดูกันที่ภายในครับ คันนี้ใหม่มากครับผมโอ้พลาสติกนี้ยังไม่ได้ถอดออกไปเลยนะครับ อันนี้เจ้าของใช้รักษามากนะครับกุญแจรีโมท2ดอกนะครับเลขไมล์ 36,000 กิโลนะฮะ 36,000 กิโลเครื่อง 2004 เดินหน้า 6 สปีดเช่นกันนะครับปี 20.21 นะฮะ 36,000 กิโลนะครับราคาที่ 509,000 บาท 509,000 บาทนะฮะถ้าคุณลูกค้าซื้อผ่อน ลดเหลือ 489 นะครับ 489 นะฮะจับจองกันเข้ามาได้เลยครับผม สองคันผ่านไปครับต่อไป คันที่3คันที่3ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างไรรุ่นนี้ก็คือ จะเป็นตัวรุ่นพี่อันนี้นิดนึงนะครับก็คือออกมาก่อนนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นหน้าล็อกโคนะฮะหน้าล็อกโคก็หน้าหล่อดูดีเลยนะฮะหน้าล็อกโคตัวนี้เนี่ยจะได้สปอตไลท์มาด้วยนะฮะไฟหน้าเนี่ยจะคนละตัวกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นพี่หน่อยมาดูสภาพกันครับว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเช่นกันแต่ว่าคนละลายกันนะฮะ ยางก็คือ 255 50 18 เหมือนกันนะฮะว่ากันที่สภาพครับผมว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง นะโอเค เม็ดสีเดิมนะแก้มประตูแคป เดิมบางทั้งหมดเลยนะฮะเดิมบางทั้งหมดเลยคันนี้มีลักยิ้มตรงประตูนิดนึงตรงประตูนี้หน่อยเดียวนะฮะมียิ้มตรงนี้นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอดิบให้ได้นะครับ โอเค ข้างท้ายนะครับถ้อยเสียเดิมเหมือนกันถ้อยเสียเดิมเหมือนกันยางไหลใหม่เหมือนกันนะฮะยางไหลยังไม่เคยลงดินเลยนะครับ พวกนี้จะไม่โดนแต่งท่อไม่โดนอะไรมานะครับฝาท้ายเหมือนกันครับผมรถไม่เคยเข้าตูดเข้าท้ายมานะครับ เม็ดอาร์คข้างกระบะอยู่ครบทั้งสองด้านเรียบร้อยดูดี ครับผม คันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ Z Edition ก็คือจะได้โป่งหน้าโป่งหลังนะฮะโป่งหน้าโป่งหลังเนี่ยกระบะหลังก็ได้โป่งหน้าก็ได้โป่งทีนี้บางท่านเนี่ยถ้าเกิดชอบเอาไปแต่งหรือว่าชอบไปใส่ล้อใหญ่ล้ออะไรพวกนี้มันก็จะรับกันดีมากๆนะครับ โอเค ว่ากันที่แถบนี้นะ ดูกาวให้ดูรอยน็อตดูอะไรให้นะครับรอยน็อตแคปไม่มีถอดนะครับ ประตูนี่กาวดีนะครับ มาดูกันห้องเครื่องครับผม ห้องเครื่องว่า เป็นยังไงนะฮะว่าเครื่องสภาพขนาดไหน นะครับ ไม่เยอะไม่น้อยใสไม่ใสสวยไม่สวย โอเคน็อตไม่ถอดเหมือนกันนะครับโอ้โห สามคันนี้ไม่มีถอดน็อตฝากระโปรงหน้าเลยนะครับรถสวยๆทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหรถที่เรานี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ กาวหน้าอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะสติ๊กเกอร์ฝาหน้าอยู่ครบเรียบร้อยเม็ดอาร์คอยู่ครบเรียบร้อยนะครับคานหน้าไม่มีรองสีไม่เคยทำสีน็อตไม่เคยถอดรูน็อตพวกน็อตคานอะไรนี่กลมๆดีทั้งหมดนะครับ คันนี้ปี 20 เช่นกันนะครับ เป็น 20 เดือนพฤษภาคมนะครับรถปีผลิต 20 พฤษภาคม ห้องเครื่องใสๆสวยๆกันเลยนะครับท่อเสียเดิมนะฮะท่อคงท่อแคทอยู่ครบเรียบร้อยไม่ได้ผ่าท่อแต่งท่อมาแต่อย่างใด ครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูต่อกันที่ภายในว่าภายในของคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คันนี้เลขไมล์ 47,000 โลนะฮะ 47,000 โลรถปี 20 นะครับ 20.20 เลย 20.20 เลยคันนี้ราคาที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทถ้าซื้อผ่อน ลดให้เหลือ 479 นะครับ อ้าวภายในนะครับ สะอาดสะอ้านเหมือนกันครับผม 47,000 โลรีโมท1ดอกนะครับรีโมท1ดอกอ่าฮะ เดินหน้า6 speed เช่นกันนะครับ มาดูข้างหลังตรงหลังเบาะแคปกันหน่อยครับคันนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแม่แรงอะไรอยู่ครบเรียบร้อยนะครับไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยอะไรแต่อย่างใดนะครับยังใหม่ยังสวยดูดีนะครับ ใครชอบหน้า Rocco คันนี้ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ คันนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะฮะกระจกมองข้างพับได้นะครับพับได้นะฮะ เดินหน้า6 speed ขับกันสบายๆไปเลยนะครับเครื่อง 2GD นะฮะ 2GD 150 แรงม้า นะคันสุดท้ายมาที่คันนี้ครับ โอเคเรามีสีเทาเข้มสีขาวมา2คัน คันนี้สีเทาบรอนซ์นะฮะมีให้เลือกหลายๆสีเลยครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยว่าชอบสีไหนอะไรกันอย่างไรนะครับคันนี้เป็นหน้า Rocco เช่นกันมีสปอตไลท์หน้านะฮะ กระจังหน้าก็คือดำเงานะครับตัดด้วยโครเมียมสวยดูดีคิ้วฝาโปรงหน้าตัดด้วยดำตัดกันหล่อดูดีครับมาว่ากันเรื่อง สภาพครับผมสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างคันนี้ได้ล้อแม็ก ล้อแม็กลาย TE นะครับขอบ18เช่นกันนะครับ สีบางเดิมครับนะ สีสันเดิม เดิมสวยงามนะครับกาวขากาวประตูก็โอเคดีมีลักยิ้มตรงนี้นิดเดียวนะฮะอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปกระจกมองข้างนะครับเป็นครอบด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะครับพับได้เช่นกันนะครับ ตะเข็บกระบะโอเคเม็ดอาร์กระบะดูดีนะฮะไม่เคยทำอะไรกับ กระบะไม่เคยเลาะไม่เคยเชื่อมไม่เคยทำสีมานะฮะ รถสีเดิมนะครับมองเม็ดสีให้แล้วเล็งเม็ดสีให้แล้วนะครับเม็ดสีเดิมเลยนะฮะทั้งแถบนี้เดิมหมดนะฮะมีประตูมีลักยิ้มนิดเดียวนะครับ โอเคมาว่ากันด้านท้าย ด้านท้ายตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับ ตามรุ่นของเขาเลยจะไม่มี ถ้อยเสียเป็นถ้อยเสียของเดิมติดรถไม่ได้แต่งท่อมาเหมือนกันนะครับยังอะไรใหม่เหมือนกันนะครับใหม่เหมือนกัน ท้ายเหมือนกันครับผม กาวฝาท้ายดูดีนะฮะดูดีไม่มีซีลกาวมาใหม่ไม่มีอะไรมานะครับตะเข็บข้างนะฮะเม็ดอาร์คก็ดูดีนะครับกระบะไม่ได้เลาะไม่ได้เชื่อมมานะครับ กาวประตูก็ดูดีนะครับ มาดูห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันบ้าง โอเคครับผมห้องเครื่องเนี่ย ก็ดูสวยงามนะฮะ คันนี้มีรอยถอดน็อตฝากระโปรงหน้านะฝากระโปรงหน้าอาจจะเคยทำสีมาหน่อยนะครับอันนี้แจ้งกันไปเลยแต่ว่าสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าฝาโปรงหน้าเขาถอดทำอะไรนะฮะอาจจะมีทำสีมานิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซีลอยู่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้โดนชนมาชัวร์แน่นอนครับผม คันหน้าอะไรดูดีทั้งหมดนะฮะ มาดูกันที่ภายในครับผมภายในว่าสภาพภายในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กุญแจรีโมท2ดอกเช่นกันนะฮะ2ดอกเช่นกันนะฮะเลขไมล์ 71,000 โล 71,000 โลนะฮะเดินหน้า6 สปีดเช่นกันนะครับ ผมดูให้ว่า อันนี้เป็นเจ้าของที่2นะครับรถเป็นเจ้าของที่2ลำดับที่2รถคันนี้ปี19นะฮะปี19ราคาคันนี้ 479,000 479ถ้าลูกค้าซื้อเงินผ่อนเหลือ459เลยนะฮะปรับให้เหลือ459เลยนะครับ ฮะ รถสวยครับมาดูกันที่เบาะคงเบาะแคปนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างข้างในเหมือนกันครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรแต่อย่างใดนะฮะรถสวยดูดีนะครับ วันนี้รีวิวผ่านกันไปสำหรับ REVO นะฮะ REVO แคปเตี้ยนะฮะ REVO แคปเตี้ยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับดูว่าโอเคสนใจคันไหนแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะหรือคุณผู้ชมอยากได้รถอะไรอยากให้รีวิวรุ่นไหนอย่างไรนะฮะแจ้งกันเข้ากันมาได้เลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะมีข้อติชมอะไรเนี่ยฝากแนะนำกันมาเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง KRsmartCar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ